Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.
ครับผมกฎการเล่นง่ายๆเลยก็แค่คุณมีเพื่อนคุณ ในทีมเอ่อที่เล่นกันประมาณสี่คน สมมุติมีอยู่สี่คนนะครับผมในการเล่น อืม แล้วถ้าคนใดคนหนึ่งเขามีบอล ถ้าเขามีบอลลูกใดลูกหนึ่ง ถ้าบุคคลนั้นถ้าคนนี้เป็นนะครับผมถ้าคนนี้ปาบอลไปใส่คนนี้ คนนี้ตาย ก็จะทำการปาไปเรื่อยๆปาไปเรื่อยๆคนที่เหลือก็ต้องวิ่งหนีกันครับไม่งั้นก็ตาย ตาย เอ้ยอธิบายแบบนี้ไม่เข้าใจไปไปเล่นกันดีกว่า ชิบหายยังไม่ได้ขยับเลยรอกูก่อน
น้ำอยู่
แม่งโคตรโกงไงเปลี่ยนแบบได้ไหม
นี่
แต่คุณอย่าลืมเมื่อบุคคล คนนั้นที่ได้ถือบอลไว้ เอ่อแป๊บนึงบอลเอ่อโอเค ถือบอลไว้ เสร็จแล้วได้เกิดอุบัติเหตุ กลายเป็นคนนั้นไม่มีบอล นี่เลย มหา เชีย ภาษาไทยวิบัติแน่กู ไม่ได้ปา
จะปาถังลงน้ำ
เฮ้ยมัน
เว้ยเขาเรียกว่าเคลื่อนย้าย
มันต้องเอาชีวิตให้อยู่รอดสิวะ
กูว่าไม่รอดแล้วกูว่าไม่รอดแล้วกูว่าไม่รอดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> หนีหนีหนี
เฮ้ย ลูกบอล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 โอ้
ใจเย็นเฮ้ย
เอือ
<laughs> หลับยังหลับยังให้ยืนอยู่หน้าประตู <laughs>
ได้ได้
เฮ้ยเกมเกมนี้มาเปิดประตูไม่ได้รู้ไหมทำไมมันไม่ใช้มือเว้ย
ได้เอ้ย เปิดประตู เปิดเปิด
ไอ้หยิบรถได้ไหมวะ หยิบรถมาขวางหน้าประตู
เอาลูกขวางหน้าประตู <laughs> ชิบหาย
เปิด
บายบายเลย
เฮ้ย
ลูกบอลหาย
เอาเว้ยวิ่ง
ลูกบอลหาย
ให้อย่าเดินไปเตะลูกบอลมันเดี๋ยวตาย
ลูกบอล
ตันเริ่มใหม่ตันเริ่มใหม่นะเว้ยอย่าเพิ่งอัด
The Evil The Evil
อีวิว
ตันอย่าเพิ่งอัดคลิปนะเว้ย
เออเดี๋ยวรอแล้วโอ้โหบินเลย
ไอ้ตอนนี้แหละเจรจากันก่อนเจรจากันก่อน
บินเลย เจรจากันก่อน
โอเคครับผม
แล้วพวกกูจะหนีไปทางไหนได้วะแม่ง
The Evil
มามาเจรจาเจรจา
ชิบหายแล้ว
ชิบชิบหายชิบหายชิบหาย
กันก่อน มาเฮ้ย เรื่อง
ชิบหาย ชิบหาย
เออ
โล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 
โอ้
โล
ยไม่
เฮ้ย
เว้งทุกคนเว้งอย่าอยู่กับที่
อย่ายุ่งอย่ามาสิกู
เออ
อย่าเอาแม็กอยู่ไหนแม็กแม็ก แม็กจ๋า
อ้าว
แม็กเออ
เฮ้ยเกือบ
เฮียอย่ามาเตะถังดิสัส
เปิดประตูไปแล้วเปิดประตู
ชอบไม่ไป ไอ้กอบไม่ไป
แม็กรีบรีบลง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  กูทำกูทำ
ก่อนเอาเฮียเฮียเฮียกูล่วงกูล่วงกูล่วง
อย่ามายุ่งกับกู
ชิบหายกูล่วง โอ้
อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกูอย่ากูมีถังเป็นเพื่อนนะกูมีถังเป็นเพื่อน
ซ่า กูไม่ทำเป็น
อย่ามายุ่งกับกู
เขาเรียกว่าความเงียบชนะทุกสิ่ง
ความคิดจะรักสิ่ง ปล่อยปล่อยลงไปเรื่อยๆปล่อยลงไปเรื่อยๆไม่มีทางโดด
เฮ้ยไม่ไม่โหลดเอาบอลลูนมาเล่นกันวะ กูมีถังเป็นเพื่อนนะอย่ามายุ่งกู
คืออยู่ยื
กูมีถังเป็นเพื่อน
มันต้องใช้การ
เฮ้ยทำไงทำไงเรา
เอาบอล
คำนวณด้วยกันค่าสุดยอดเว้ย
เฮ้ยกูมีถังเป็นเพื่อนนะพี่กรณ์เราเป็นพี่น้อง
ชิบหายถังหมดแล้วมึงถังหมดแล้วมึง
เฮ้ยจีบ อยู่กับกูอย่าอย่า
วิ่งวิ่ง
ไอ้บอลหาย
อย่า
ไอ้เหี้ยโคตรแสบ
คราวนี้คิมตัน
เล่นโคตรแสบ
พี่จะวางแผนไว้อย่างดีคิมตันไม่มีทางทำร้ายพี่ได้
ทำไม
ไอ้ก่อนเป็นเดียนชิบหาย
เอ้ยไม่ได้เนียนเขาเรียกว่าใช้ ใช้เก้าอี้ในการบังประตู
มึงจะไปบอกเขาทำไม
เฮ้ยอาจจะอะลืม
ไอ้เหี้ยก่อน
อย่ามายุ่งกับกู
หายเก้าอี้พัง
ไม่น่ารอด เดี๋ยวมึงคนเดียว
เฮ้ยชิบหาย
ไม่น่า
ตก
ไม่เหลือเลย
เอ้า
วิ่งวิ่งให้หยิบตู้ไปบันหยิบตู้ไปบัน ตายไม่รอด
ตายหมดเลยเนาะ
กลายเป็นศพ
อุ้ยไอ้แม็ก ไอ้แม็กเป็นไอ้แม็กได้ปลาบอลนี่หว่า ไอ้ชิ
ชิบหาย
มีคน
ชิบหาย
นึกว่าพี่กอดเออดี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 
ฟักแย่
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเบียดอย่าเบียด
เอาอะไร
ครับ
มึงจะมึง เอาเอาบอลหาย มึงจะทำไมโอ้โห
หายไปไหนกันแล้ว เฮ้ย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 
โอ้โห
อย่ามาอย่ามา
เอาเอาเอาบอลบอลบอลมาดิบอลบอล อย่าเอาไปบัง
บอกกันบ้างบอกกันบ้าง
เออไปเตะบอลตายนึงไปเตะบอลตายมึงไม่รอดไม่รอดไม่รอด
เอื้อ
โอ้ใครโดนฆ่ามั่งเนี่ย
ยังแอบอยู่
ตายศพ
แอบอยู่ในห้องน้ำเอ้ย ว้าวเกือบพูดว่ะ
เฮ้ยอย่า อย่าอย่า
ตายยังตายยัง
ไม่
ตายยัง
นั่งอยู่หน้าประตูอ่ะ
น่าเอา
เรารู้ว่านายอยู่นี่เพื่อน
อยู่ในที่ที่ใช้ไว้นอนน่ะ
มึงเล่นอะไรก่อนฮะมึงเล่นอะไร อ่ะแล้วแล้วมึงจะเข้าไปเอากล่องกูยังไงเนี่ย
ไม่มีทางไม่มีทางกูสตรองสตรอง
กด E หยิบของดิกด E หยิบของได้
หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้กูออกไปไม่ได้เหมือนกัน
หยิบไม่ได้
เฮ้ยประตูไม่ปิดไป
บายบาย
อุตส่าห์วางแผนไว้แบบว่าเนียนๆโอ้โหแม่งไม่เนียนเลย
แต่มันยังเนียนไม่พอเพื่อน เอาชิบหายใครเป็น
นะจะ
ชิบหายชิบหายแล้ว
อ๋อเออ
แอมพอง ฟักแย่
ช้าเต็มที่
เอ้ย
อ๋อเออ
ฟักแย่
แย่ ไปตายได้ไงวะ
ฮัลโหล
โหเอากูตายได้ไงเนี่ย
เออตายอีกแล้วอ่ะ
เอากรเป็น
แม่ง
อย่านะเพื่อน
เอาเองตาย
ไม่รู้ดิมัน ถ้าถ้าเกิดว่าตายโดยไม่ที่โดยไม่ใช่เหตุผลมันก็เกิดให้
เฮ้ย
บังบังไว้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 นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย
บังไว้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  บังไว้ไปไว้
แกต้องตายแกต้องตาย ลูกบอลของข้าข้าเอาไปข้าจะเอาลูกบอลของข้า
ทำอะไร
ใช่ลูกบอลกิ้งมาหาในชิบหายเลยเนี่ย
อย่าพูดดิเดี๋ยวไม่คิดว่า เดี๋ยวกูเตรียม
นั่นไงนั่นไง
เดี๋ยวกู
เดินเดินลงมาข้างล่างอีกหนึ่งเก้าเดินเดินลงมาข้างล่างอีกหนึ่งเก้า พอแล้วพอแล้ว
ไม่เอาไอ้สัตว์กูโดดได้
โดดไม่ได้มันจะโดดถึงหน้า อย่าลงมาอีกหนึ่งเก้าโอ้โห
หัว
เอาเอามึงคิดเอา
เฮือ เฮือ
ทุกคนทุกคนอยู่ไหน
เฮือ
คุณตีน
ไม่มีบอลไม่มีบอลมาทำอะไรไม่ได้หรอ
เฮือ เฮือเดี๋ยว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  เฮือ
ให้ทุกคนมาดูมาดูห้องห้องใต้หลังคาเร็ว
เฮือ
อุ้ยทำอะไรวะแม็ก
มึงมาอยู่มึงมาดูห้องใต้หลังคา
สนุกเลยไอ้สัตว์
ไอ้กล่องมาทำอะไรเราไม่ได้ มึงไม่มีทางไปแล้วกูยืนบังไม่หมดแล้ว
เฮือ เดี๋ยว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 
มึงคงไม่เอาถังมาต่อกันแล้วปีนขึ้นไปนะเฮ้ย
อี
ไอ้เหี้ยแต่คนอ่ะน้องเลยไอ้สัตว์ไม่น่าออกมาเลย
รับรอง พวกเองออกไม่ได้
อย่า
พวกเองออกไม่ได้
อย่า สึกพลังจิต สึกพลังจิต สึกพลังจิต
ส่งพลังจิต
เออ
ดันให้ลูกบอลมาอ๋อ
โอ้โหแม็กผมคิดดีมาก
เฮ้ยถ้า
เออ
แม็ก
ถ้าถ้า
ฮะ
เฮ้ยถ้ากูออกจากจุดจุดนี้นะให้ทุกคนจะวิ่งแต่ตื่นกันหมด ให้ก่อนก่อนถ้ากูปล่อยมือไปเป็นสัญญาณอย่าไปฆ่ากูใช่ไหมกูจะไม่หนีเลย
อุ้ยเดี๋ยวผม ผม
กูอยากจะบอกมึงว่าถ้าเกิดมึงไม่ให้กูไปเกมก็ไม่จบอ่ะ
เออกูยืนแบบนี้แหละ
เออใช่ใช่ใช่
เออกูปล่อยมึงไปก็ได้มึงก็ลงไปก่อนดิกูไปไม่ได้เลยค่ะ ชิบหายแล้วเพน
รีบหนีเร็ว
เพน
นั่นไงไอ้แม็ก แม็ก โอ้
ชิบหายหยิบโคมไฟ
ของหนักกว่าเนี่ยของหนักกว่าเนี่ย
หนักแล้วเนี่ย
เฮ้ยไปกันไปยืนไปยืนไปยืนกันประตูไว้ไปยืนกันประตูไว้
และ
แต่ว่าคิดแน่
เฮ้ยแล้วมันมันเปิดประตู
เอาอีมันไม่หลอกจ้ะ
ออกออกประตูไม่ได้นะนะประตูนั่นน่ะ ไอ้แม็กเอ้ยแม็กคิดอยู่ฉลาด
ไอชิบหาย
เปิดประตูออก
เอ้ยไอ้ไอ้จ่า
โอ้
เออ
ไอ้ก่อน
ไอ้กอดเป็นบ้าบิไอ้กอดเป็นบ้าบิโอ้
ไปไม่ได้
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมาดิมาดิ
ไม่ดิมึงปาได้มึงปาไปดิ พวกมึงกูถ่วงเวลาพวกมึงเนี่ยนะ
เออ
เอาตาย
อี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  อ่ะอย่าบอกว่า
เอาไปเอามันไม่ได้
เอาไอ้แม็กตายตอนไหนวะ
เอาเหลือแค่อีคนเนี่ย
เราเราต้องใช้แผนเดิมเราต้องใช้แผนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ดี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  ไอ้แม็กอยู่ไหนแม็กเข้ามาห้องเดิมเข้ามาห้องเดิมยิบเอา ใครฆ่าวะไอ้แม็ก
เฮ้ยเฮ้ย
แม่งกู
เฮ้ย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 ไปบนนี้
ว่าอายุนี่ก็
เปิดประตู เปิดประตูมาเจอเลยเลยแม็ก โอ้พี่กัปตันเนียนเนาะพี่กัปตัน
เราไม่มีบอลเลย
โอ้บะ โอ้แม็กใช้แผ่นเดิมอีกแล้ว แม็กมันออกมาแล้วแม็ก แม็กแม็กเดินไปปิดประตูด่วนเดินไปปิดประตูมันไปแล้วมันไปแล้วเดี๋ยวดูให้ไปแล้วไปแล้วบอกมันออก
อะไรมึงทำอะไร
เอ้ย
เฮียบอลไม่โดน
ไอ้แม็ก
เอาเฮีย
เอื้อเอื้อเอื้อ
เอาโดน แสดงว่าก็ก็เหลือไอ้กองคนเดียวสิ
ใช่ พี่กอนโอ้โหเนียนมากพี่กอน พี่กอน พี่กอนเนียนมากเลย
ไอ้ไก่มันเปิดแม่ดิไอ้ไก่มันเปิดแม่
อยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำ
ไอ้กาไอ้กาเด้
ห้องน้ำห้องน้ำ
เรียบร้อย
โอ้น้องบอกเลยเพื่อนกู
ตายห่างนะ
ตาย ตายแค่อ่าง ชีวิตโคตรอนาถ อ้าวเหลือใครอะ เอาเฮียแล้ว
เฮ้ยดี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 ไอ้แม็กเม็ดไอ้แม็กเม็ด
ไอ้แนบไอ้แม็กไอ้แม็กเป็นไอ้แม็ก
อย่า
อย่าปล่อยกูไว้กลางทาง
เป็น
ไม่ต้องดู
ปิดปิดสิ
ไอ้เหี้ยมันได้บอลแล้ว เอือ
หายหายไปคนหนึ่ง
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
มันจะไปบอกเขาทำไมอ่ะ
เหี้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
เอา
มา
ไปได้รอด วิ่งวิ่ง วิ่ง
วิ่ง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 
เอ้ยเอ้ยเข้าไปเอาไม่ได้ว่ะ
เอ้าเหี้ยนรกแล้ว
เนี่ย เข้าไปเอาไม่ได้
ยังยังครับ โอ้
โถชีวิตไม่น่าเลย
เป็นไง เป็นอะไรแม็ก
ไม่เป็นไร เป็นไรอะลูก
แกะดึงแบบ
เฮ้ยเข้าเข้าไปเอาไม่ได้
เดดี้ ไอ้กาได้เหยียบมาเจอเดดี้
แกะดึงแบบ ได้ดิไอ้
กะกะแก ให้รอสิ่งของปลาเข้าไปดิ
ฮะ
รอเอาของปลาไปดิถังขยงถังขยะปลาไปดิ <laughs> ชิบหายแล้วบอมไปได้ไงวะเนี่ย
แกะดึงแบบได้ดิ
เดเดดิ
เลย
กะ
แล้ว
น่าไม่เห็นมาเลย หาอะไรก็ได้
ให้ใช้พลังจิตก่อนใช้พลังจิตดูมาดิ
โฟร์โฟร์เอาเคนใช่ป่ะ
พอเอาไปแก้นไม่ใช่ฟอร์โทเค็น
อะไรฟอร์ชิคเก้น
ไอ้ก่อนถ้ามาเอาบอลออกมาได้มึงมึงหนีไม่ทัน โอ้โหแม่ดูมัน โคตรพยายาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องปิดกั้นไว้ต้องปิดกั้นทางไว้
ขาดบน
จะมีกระดาไว้ นี่พวกมึงเล่นปลาบอลหรือเล่นอะไรกันเนี่ย
เล่นขัง
เล่นขังไม่มีบอลไม่มีบอลเข้าหมา
ต้องใช้วิธีฆ่าแบบใหม่สิวะ อ่ะเหลือเหลือนี่คนเดียวเหรอ
เฮ้ยก่อนมึงไปโดดน้ำตายดิตายตาย
แป๊บหนึ่ง กัปตันกัปตัน
ฮะ
กูก็จะความรู้สึกมึงละมันฟินยังไง
ไว้บังไว้นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย
บังไว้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  บังไว้ไปไว้
แกต้องตายแกต้องตาย
หมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวออกออกใหม่ออกใหม่
บอกฟังไม่ถูก
ไม่ไม่ไม่
A few moments later.
เออ ลำบากลำบาก
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
แป๊บนึงมามาคนละผีคนละผีรายการรายการอะไรสักอย่างดิ
พอพอพอพวกกูจะไม่ได้เล่น
นั่ง เอ้ยมานั่งมานั่ง
เอาประตูปิดไม่ได้อีก
เออเข้าไปห้องนั้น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 
ไม่มีอะไรเลย
นั่นแหละเข้าไปเฉย
โอ้ยตั้นดวงตาเองเองลองหันหน้ามานี่ดิ
หันหน้าไปทางหันมาทางนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลองลองมาดูตาก่อนดิ
เออมันเอียน
เอ้ยออกก่อนแป๊บนึงเราจะเข้าไปข้างในเราจะเข้าไปแล้ว
เองก็ออกดิ
เปิดเปิดรายการคนออกมาเข้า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 มา
เฮ้ยกล้องกล้องต้องไปโฟกัสที่ก่อน
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ยมันฝังอยู่ข้างในแล้ว
เอาตายแล้ว
ขณะนี้ ได้ ชักว่าวในห้องน้ำเลยไม่ใครรู้
ตัด ตัดออกไปตัดออก
ตัดออกตัดตัดตัด
ตัดออกตัดออก